ครับ ตอนนี้เราลองมาทำโจทย์เกี่ยวกับ ข้อสอบแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นข้อสอบ PAT นะครับ ของปีหนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบกับ 26x กำลัง2บวกกับ bx แล้วก็ลบด้วย216นะครับ โดยที่ b เนี่ยเป็นจำนวนจริง โอเค แล้วกำหนดให้ a 1 a 2และ a 3เนี่ยเป็นลำดับเรขาคณิต และเป็นรากของสมการ f(x) เท่ากับ0โจทย์ถามว่าจงหาว่า f prime 1เท่ากับเท่าไหร่ เรามาเริ่มทำกันเลย ทีนี้ ก่อนอื่นเลยข้อสังเกต แต่นี้ครูเห็นไว้ครั้งแรกครูจำได้ นะครับ ข้อสังเกตก็คือไอ้216หรือว่าครูท่องติดปากว่า216คือ6ยกกำลัง3มันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าอ่ะเก็บไว้ก่อน ทีนี้ ถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ครูลองตรงนี้บ้าง โจทย์ถามหา f prime 1เพราะฉะนั้นเรา diff เลย หา f(x) ก่อน ติดค่า b ไป เดี๋ยวเราค่อยหาค่า b มาแทนอีกทีหนึ่งพอ diff แล้วกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 3x กำลัง2ถูกไหมลบด้วย 26x ถูกไหมครับอ๋อเดี๋ยว ผิดขอโทษ3x กำลัง2ลบด้วยเอา2ลงมาคูณเป็น 52x แล้วก็บวกด้วยค่า b ถูกไหมอ้าวโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ f prime ของ1ครูก็แทน1ไปเลยกลายเป็น3ลบกับ52บวกด้วย b หรือ ก็คือ b ลบออกด้วย49นั่นเองเป้าหมายเราคือหาค่า b แล้วเอามาแทนในตรงนี้ก็จะได้คำตอบถูกไหมครับ ทีนี้ ไล่ต่อนิดนึงโจทย์กำหนดมาว่า ให้ f(x) เป็น0แล้วก็เขาเรียกว่ามีรากเป็น3ตัวถูกไหมรากสมการคำตอบของมันเป็น3ตัวเพราะฉะนั้นถ้ารากคำตอบของสมการเป็น3ตัวนั่นหมายความว่าแสดงว่า x ลบ a 1คูณกับ x ลบด้วย a 2คูณกับ x ลบด้วย a 3เท่ากับ0เนี่ยเราก็จะได้ว่า x เท่ากับ a 1 a 2แล้วก็ a 3นั่นเองถูกไหมครับ ทีนี้พอครูเอา3วงเล็บนี้คูณขออนุญาตคิดอย่างเร็วไปเลยนะครับเพราะว่ามัน หลายๆคนเนี่ยเวลาสอนเนี่ยเขาจะกลายเป็นสูตรสำเร็จตายตัวไปเลยก็จะกลายเป็น x กำลัง3นะครับ ลบด้วย a 1บวกกับพจน์ที่2บวกด้วยพจน์ที่3เป็นสัมประสิทธิ์ของดีกรี x กำลัง2นะครับแล้วก็บวกด้วยเอาพจน์แรกคูณกับพจน์ที่2บวกกับพจน์ที่2คูณกับพจน์ที่3แล้วก็บวกกับพจน์แรกคูณกับพจน์ที่3แล้วเป็น x ลบออกด้วย a 1คูณ a 2คูณ a 3เท่ากับ0นี่เราได้ตัวนี้เป็นฟอร์มของเขา เดี๋ยวตีกรอบนิดนึง ทีนี้เก็บไว้ นะครับแล้วเราก็จะมาหาค่า b กันโดยการเทียบสัมประสิทธิ์กันโอเคไหม จากสัมประสิทธิ์ข้างบนก็จะรู้ หลายๆค่าเลยนะครับ เริ่มเลยเพราะฉะนั้นตัวแรกกับเราจะรู้พจน์ที่เขาเรียกอะไรพจน์ที่เป็นดีกรีของ x กำลังสองกับพจน์สุดท้ายนะฮะ ได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าพจน์ที่1บวกพจน์ที่2บวกกับพจน์ที่3มีค่าเท่ากับ26อย่าลืมเทียบเครื่องหมายด้วยนะ อันนี้เป็นอย่างนี้เลยทีนี้ต่อพจน์สุดท้ายก็จะเป็น a 1คูณกับ a 2คูณกับ a 3แล้วมีค่าเท่ากับ2 1 6โอเคทีนี้ครูเก็บตรงนี้ไว้ก่อน ไล่ต่อโจทย์กำหนดมาว่า a 1 a 2 a 3เป็นอะไรนะครับเป็น ลำดับเลขาคณิตใช่ไหมลำดับเลขาคณิต เพราะฉะนั้นครูมองให้ a 1คอมมาแล้วก็ a 2แล้วคอมมาแล้วก็ a 3เป็นค่านี้ไปเลย <coughs> ให้พจน์กลางเนี่ยเป็น a พจน์ที่2เอ้ยพจน์ที่3สิเป็น a คูณกับ r พจน์แรกก็ต้องเป็น a ส่วนด้วย r ถูกไหมตามรูปแบบของลำดับเลขาคณิตเพราะฉะนั้นเนี่ย โชะได้เลยจับ3พจน์นี้คูณกัน a ส่วน r คูณกับ a คูณกับ ar ก็จะได้เท่ากับ216ถูกไหม ตอนนี้มาคูณกันเสร็จปุ๊บมันตัดกันหมดได้กลายเป็น a ดีกรี3 a กำลัง3เท่ากับ216เพราะฉะนั้น กูได้ละ ค่า a ก็คือ6นั่นเองเจอแล้ว1ค่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาโซหาค่าของไอ้นี่กันบ้าง ค่า r งั้นครูก็ไล่ต่อตรงนี้เลย นี่ไล่ที่ตัวสมการตรงนี้เลย a 1บวก a 2บวก a 3นะครับ ใส่ไป a 1ครูแทนไปเลยแล้วกันเนาะเขียนก่อนเดี๋ยวจะงง a 1ก็ได้เป็น a ส่วน r บวกกับ a 2บวกกับ a 3มีค่าเท่ากับ2 1 6ได้ครับทีนี้ มองยุ่งยากนิดนึง ครูก็เลยมองเป็นงี้ดึง แทนค่าเลย a เป็น6แล้วก็ดึงมาด้วยกลายเป็น1ส่วน r บวกกับ6บวกกับเอ้ยเดี๋ยว บวกกับ1สิเพราะดึงไปแล้วถูกไหม บวกกับ1แล้วก็บวกกับ r มีค่าเท่ากับ26อ๋อทำไมเขียนเป็น216โอ้ตายละขอโทษที เป็น26ครับโอเคทีนี้ตัดตามแนวนอนนะย้ายลงไปหารย้ายลงไปหารใช้แม่2ตัดตลอดได้13กับตรงนี้ได้3โอเคครับทีนี้3ตัวนี้ทำเป็นคอรนอตัว r รวมเลย ก็จะได้เท่ากับ1บวก กับ r บวกกับ r กำลัง2เท่ากับ13จัดรูปดีๆก็จะได้เป็น3บวก 3r บวกด้วย 3r กำลัง2เท่ากับ 13r เพราะนั้นย้ายต่ออีกนิดนึงก็จะได้ว่าไงครับกลายเป็น 3r กำลัง2บวกกับ 3r ไม่ใช่สิย้ายมาเลยดีกว่า ย้ายมาเลยย้ายไอ้ลบ 13r มาเลย ลบด้วย 10r โอเคแล้วก็บวก3เท่ากับ0แยกตัวประกอบต่อเจอแล้วเจอค่า r ละ r เท่ากับ0ตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น1เครื่องหมายลบลบเพราะฉะนั้นสรุปครับ r มีค่าเท่ากับ1ส่วน3แล้วก็3นั่นเอง r ออกมา2ค่านะครับ ทีนี้ ปะ ครูก็จะไล่เพื่อจะหาค่า b ใช่ไหม ค่า b มันคืออะไรนะลืมไปเลยค่า b คือตัวพจน์ตรงนี้ถูกไหมครับนี่พจน์ตรงนี้นี่ a1 บวกต่างๆบวกต่างๆเพราะฉะนั้นดูแล้วยุ่งยากแฮะงั้นเราจัดการหาพจน์1พจน์2พจน์3เป็นตัวเลขไปเลยดีกว่า ครูแทน r เท่ากับ3ก่อนเพราะฉะนั้นพจน์แรกก็คือพจน์ที่2ก็คือ6ใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วพจน์ที่3 6 3 18พจน์ต่อไปก็เป็น2ได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าครูแทน r เท่ากับ1ส่วน3บ้าง ครูแทน r เท่ากับ1ส่วน3พจน์กลางเราเป็น6ถูกไหมพจน์แรกก็คือ a ส่วน r ก็คือ6ส่วนด้วย1ส่วน3ก็กลายเป็น18ค่ามันจะย้อนอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เลข3ตัวเนี่ยมันออกมาเป็น2 6 18แน่นอนเพราะฉะนั้นเทียบเลย เทียบกับตัวโจทย์งั้นค่า b เราคิดง่ายๆเลยก็กลายเป็น a 1คูณกับ a 2บวกกับพจน์ที่2คูณกับพจน์ที่3แล้วก็บวกกับพจน์ที่1คูณกับพจน์ที่3นะครับ ค่าก็จะได้กลายเป็นเท่าไหร่ค่า b เท่ากับคูณเลย2คูณกับ6บวกกับ6คูณกับ18บวกกับอะไรอ่ะ2คูณกับ18อีกทีนึงจัดการไป เป็นเท่าไหร่ครับ12 6คูณ18ได้เท่ากับ96ไม่ใช่สิเดี๋ยว 6คูณเลยดีกว่า6 8 48 ใส่8เท่าอีก4 6 1 6เป็น108โอ้ยตายขอโทษครับแล้วก็บวกด้วย36อ้าว พอบวกกันเสร็จสับปุ๊บได้156เพราะฉะนั้นได้ค่า b เท่ากับ156นั่นเอง ตูมเลยเจอละ เพราะฉะนั้นตอบแล้วนะแทนค่า b เท่ากับ156เนี่ยในไหนนะครับในสมการที่1ที่เรา วางไว้ถูกไหมเนี่ยย้อนกลับไปดูสมการที่1ก่อน สมการที่1ก็คือนี่ค่าที่โจทย์ถามหาก็คือ b ลบกับ49โอเค เพราะฉะนั้น f prime 1ตามที่โจทย์ถามหาคือ156ลบออกด้วย49นั่นเอง จัดการไป16ลบ9เหลือเท่าไหร่16ลบ9เหลือ7โอเค นี่ได้10ตอบครับ107นั่นเอง เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ107โอเค